แล้วก็อะไรต่อ
ตรงนี้กูจำไม่ได้แล้ว
โอ้ไม่น่าได้แน่เลยอะ
Lalamove LINE MAN โรบินฮูดครับโรบินฮูดเก่งสุด
วันนี้ครับพวกเรา3คนจะมาพิสูจน์กันว่าเด็กย่านจุฬา3ย่านจะมี skill ภาษาไทยเก่งกาจขนาดไหนด้วยการ
ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก
โดยจะมีเงินรางวัลห้อยไว้ที่500 บาทถ้าใครท่องได้รับไปเลยครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเด็กไทยคนไทยจะเทพแค่ไหนครับผม
ครับ
ไป
ไป
อยากมีคนเดินเที่ยวด้วยไหมครับ
พี่ทำอะไร
พี่จะทำอะไร
พี่ว่างไหม
ว่า500 บาทนี้จะเป็นของคุณครับถ้าคุณท่องกอไก่ถึงฮอนฮุกได้ใครพร้อมไหม
พี่เปลี่ยนคนเลย
กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังงองูจอจานสอฉิงจอช้างซอโซ่ชอกระเชอ
ไอ้เหี้ยไปไงต่อ
ตอชตาตอตาฐานทำโท
ตัก เขาพูด
เขา
เข้า
นอนเนน
ดอเด็กต่อเต่าไอ้เหี้ยตัวเหี้ยต่ออ๋อถุง
ทอทหารทอธง
มันเหมือนกลับไปที่เดิมเลยตอนแรก
ผมว่าบางอย่างมันยากไปพี่
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอละครังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอฉิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่ล่ามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภา
ดอชดาแล้วก็อะไรต่อตอประตักหุนหันถอฐานคำมารองถอถุง
ขอถุงผิดแล้วขอฐานทอน้ำโค
เฮ้ยจบเฮ้ยซ้อมเหรอ
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอละครังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีดอเด็ก
ผิด
มีตังค์ใช้หรือเปล่าครับเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
อยากได้ตังค์มั้ยใจเย็น
ถ้าหนูได้ไม่ได้ขอผัวคนนึง
เอางี้อยากได้ผัวเป็นวินมอไซค์หรือว่าหรือขับแท็กซี่
ไม่ขัดแค่มีก็พอ
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอละครังข้างขวา กลมพอพึ่งทำรังพอฝาทนทานพอพานวางตั้งพอพานสะอาดจังพอสำเภากลางใบพอมาคึกคักเยียวยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไป รอลิงไต่เรา พ่อแหวนลงยาสอสาราเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาพระหยองอ่างเนืองนองพระลูกตาโต
เฮ้ย
กูดีใจทำไมเนี่ย
แม่ง ถามมาหลายคนแล้วเนี่ยคนแรกเลยเนี่ย
ทำไมท่องได้อะ
เออทำไมท่องได้มันท่องได้มีเคล็ดลับไหมมีเคล็ดลับปะ
เก่งค่ะ เอาจริงปะกูดูโง่มาก
และตอนนี้เราก็ได้ผู้พิชิตเกมนี้เป็นคนแรกแล้วนะครับ นั่นก็คือแก๊งสาวๆแห่ง BBA ธรรมศาสตร์นั่นเอง ยังไงก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สอนเราร้องเพลงนี้กันตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยกันด้วยนะฮะทำได้แบบนี้ก็รับกันไปเต็มๆเลย 500 บาท แต่อดได้ผัวนะจ๊ะ
กอไก่ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน งองูจอจานชอชิง
ข้างหายครับ
นี่โคตรชอบ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง
งองูจอจานจอจริงจอช้างจอโซ่จอช้างจอโซ่จอเชจอหญิงจอชดาตอตักทอฐานทอโททอเท่านอนเนนนอเด็ก
ต่อเต่าทอถุงทอทหารทอธง บอยไม้ มันจบแล้วเหรอแค่นี้ เกือบเสียแล้วตังค์เนี่ย
สุดยอดสุดยอดเก่ง
ใครแก้มือว่าอุ้ยเชี่ยสัตว์ อย่าได้ไหมครับ500วันนี้
นี่
มีเกมให้เล่นนิดหน่อยครับ ให้ต่อยกันว่า LINE MAN Lalamove หรือโรบินฮูดจะเก่งที่สุด
ก็ไก่ขอไข่ในกางเกงขอควายตรงเต็งในกางเกงคอคน
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอหญิงชอชดาตอประตักถอฐานทอมันโทสอสาราสอฤาษีสอเสือหอหีบ โซจุฬาอ่างฮอนฮูก
เฮ้ย ถูกป่ะถูกป่ะถูกป่ะ
กูดีใจแล้ว
ถูกป่ะถูกงี้ก็ต้องให้สิครับ
ในที่สุดเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่า Delivery ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนี่คือใคร ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่โรบินฮูดท่านนี้ด้วยนะครับผมยอมใจแก๊งนี้เลยจริง ๆ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ต่างสีกัน แต่ว่าสุดท้ายเราก็สามารถอยู่ร่วมกันแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะฮะเฮ้ยรับเงินรางวัลไปเลยครับ
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆัง งองูจอจานจอจาน นอหนูบอใบไม้
แน่ใจ
บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่งปอฟ้า พอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิง
อย่างหนึ่ง
หนึ่ง
ลอลิง
สอง
วแหวน
อ่า
วแหวนขอสอ
สออะไรสออะไรสออะไร
เสือ
ผิด
เอ้ยเกือบแล้ว
สอลาสอบริสีสอเสือ
อ่า
วันนี้ช่วงนี้เสน่ห์ลาบก้อยธุรกิจเป็นไงบ้างครับ
อ๋อดีค่ะ น้องๆมาให้การตอบรับเยอะมากเลย โดยเฉพาะสาวๆจุฬากอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอลังคัง งองู จอจาน ชอชิง หอหีบ จอจุฬาออ่างฮอนกฮูกตาโต
โอ้ยกูเสียตังค์อีกแล้ว
เดินผ่านร้านนี้ไปตั้งหลายครั้งหลายหน แวะไปกินก็บ่อยบ่อย แต่ไม่เคยคิดเลยว่าเจ๊แกจะเทพซ่า007สักขนาดนี้ ตอนหลังเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าเจ๊แกน่ะสอนหลานแกท่องทุกวัน เสียเหลี่ยมไปซะได้คราวนี้ แต่ยังไงก็ยินดีด้วยนะครับผม หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะได้กินเสน่ห์ลาบก้อยกันแบบติดแอร์สักทีนึง
เสน่ห์ลาบก้อยเปิดยังไงบ้างครับผม
บ่าย4 โมงจนถึง5 ทุ่มค่ะ ตั้งอยู่จุฬาซอย 20 ติดสวน100 ปีค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องเจอกันบ่อยครับต้องเจอกันบ่อย
เชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ
ห้องกอไก่ของฮอนุกได้รับไปเลย500 บาทครับผม
เอาบาลีได้ปะ
เฮ้ยมาว่ะ
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาของครับ
อ้าว
เอาบาลีแรกไง
เกิดเกิดคือเงอเจอเฉยเยอะแต่เถอะเธอเนอะแต่เถอะเธอเนอะเปิดเผยเพิ่มเมอะเยอะเยอะเยอะ
ตอนนี้โบเกอ
อ่ะชินจ้าพูดด้วยด้วย
โอ้ยไดมอนด์มาดิ
ไม่รู้แล้วคุณ
แปลว่าอะไรวะ
เราจำทำไม 44 ตัว
ภาษาบ้านเกิดมึง
เฮ้ยผมใจไม่ครบ
แต่เรามีม.44 นะ
เฮ้ย
ไปแล้วผมหล่อไหมครับพี่
หล่อครับหล่อหล่อตัวจริงหล่อนะน้องพี่บอกให้นะตัวจริงเขาก็หล่อ3 คนเลยนะหล่อสู้พี่ไม่ได้หรอก
โอ้ยไม่สั่งละไลน์แมน
โรบินฮูด
กูสั่งโรบินฮูดแล้ว
พี่ให้100ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยผมครับ
เฮ้ยไดมอนด์ให้เงินอยู่2 อย่างเด็กกทหญิง